สวัสดีครับผมนี่ครับก็วันนี้นะครับพามาชมนะครับที่ผม นะครับได้กล่าวไปคลิปนะครับก่อนหน้านี้ครับได้ปลูกแล้วครับผม นี่ครับความคิดเป็นจริงแล้วนี่ครับ ปลูกแล้วครับนี่ก็กล้วยน้ำว้านะครับที่ปลูกเนาะก็ไม่ได้เอามาจากไหนนะครับกล้วยน้ำว้านี่ก็ เอามาจากนะครับพื้นที่บริเวณโรงเรียนนี่แหละเนาะครับนี่ แล้วอันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ นะครับต้นน้อยหนาเนาะที่ผมเพาะเองไม่ได้ซื้ออย่างที่ นะครับผมได้บอกในคลิปก่อนหน้านะครับ นี่ครับ นี่ ต้นกล้วยน้ำว้านะครับมันก็ ถามว่ามันสวยไหม มันก็ไม่สวยนะครับเพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่ที่ นะครับอะไรล่ะที่ขาดน้ำที่ขาดการดูแลนูนฝั่งนู้นนะครับ ผมก็ไปขุดมาจากฝั่งนั้นแหละนี่ครับ บางคนเขา การปลูกผมก็ปลูกนี่ครับเอาใบเอาไว้งี้แหละแต่ว่าจะตัด นะครับตัดตามปลายมันอะไรเงี้ยเนาะบางคนเขาก็ตัดทั้งต้นเลยบางคนเขาก็ ตัดทั้งต้นบางคนเขาก็ตัดอะไรล่ะ เนาะบางคนเขาก็ตัดใบ หรือว่าบางคนเขาก็ไม่ตัดเนาะมันมีหลายขั้นตอนโอ้มันมี หลายนะครับวิธีการปลูกอ่ะบางคนเขาก็ปลูกกลับหัวเงี้ย เนาะครับมันมีหลายขั้นตอนแต่ว่าผมอยากลองปลูกขั้นตอนแบบอย่างนี้ดูก่อนเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นการศึกษาเรียนรู้นี่ครับผม นี่ครับได้ทำแล้วครับก็ดีใจเนาะนี่ครับผม ต้นน้อยหนาต้นมะม่วงนะครับปลูกสลับกันไปเนาะเป็นแบบเกษตรผสมผสานกันไปใช้พื้นที่เกิดประโยชน์นะครับและพื้นที่ ว่างๆตรงนี้นี่เห็นไหมครับผมจะ ว่าจะเอาตะไคร้มาปลูกเนาะพวกตะไคร้พวกข่าอะไรเงี้ยก็ปลูกสลับกันเหมือนกันนะครับ เนาะไม่อยากให้ พื้นที่มันว่างอ่ะนี่ครับทางฝั่งนี้ ผมก็ได้ปลูกแล้วนี่ครับ ปลูกกล้วยเหมือนกันครับกล้วยน้ำว้า ก็ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ดูแลเขาไปถ้า มีน้ำมีปุ๋ยเดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะครับแล้วเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ด้วย นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมขุดหลุมเอาไว้เนาะ ที่ขุดหลุมเอาไว้ผม ว่าจะไม่ปลูกไม้ยืนต้นพวกไม้ผลหรอกเพราะว่าอะไรครับนี่ ต้นปาล์มเนาะมันบังครับตรงนี้ผมจะเอาพวก ต้นขาต้นพริกต้นอะไรนี่แหละเนาะครับเอามาปลูก พวกพืชผักสวนครัวเพราะว่าถ้าหากเรา ปลูกอะไรล่ะไม้ผลไม้ยืนต้นเนาะแล้วพอมันโตมามันก็จะไปติดกับอันนี้แล้วเราก็จะเสียดายแบบว่า ถ้าตัดทิ้งเดี๋ยวมันบังแต่ว่าฝั่งนู้นที่ผมปลูกเห็นไหมครับมันไม่มีอะไรบัง นะครับนี่ถ้าไม้ผลโตมาเราก็สามารถขุดหน่อกล้วยเอาไปปลูกที่อื่นได้ก็ไม่เสียดายนะครับแต่ว่าตรงนี้ ถ้าไม้ผลมันโตมาแล้วมันก็จะมาติดกับต้นปาล์มเนาะเพราะว่าต้นปาล์มก็ค่อนข้างใหญ่แล้วแต่ว่าต้นกล้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ นะครับทางนี้ก็4ต้น นะครับ ทางฝั่งนู้นกล้วยก็4ต้นเหมือนกันเนาะนี่ ต้นนี้ก็เป็นต้นอะไรเนาะ ต้นปาล์มครับนี่อันนี้ก็ต้นปาล์ม และตรงนี้เหมือนกันครับที่ว่างก็จะเอาพวกตะไคร้พวกข่าพวก มะเขือพวกผักสวนครัวเนาะนะครับมาปลูก เหมือนกันนะครับนี่เริ่มค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้ว ทางฝั่งนี้นะครับที่โล่งๆเห็นไหมครับ ก็ค่อยหาพวก น่าจะปลูกกล้วยได้นะตรงนี้ก็ ไม่ค่อยบังเท่าไหร่หรือว่าพวกพืชผักสวนครัวพวกดอกไม้ก็ได้นะครับนี่ หรือว่าอะไรที่เราปลูกได้นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปเป็นการ ศึกษาเรียนรู้นะครับนี่ ประทับใจมากครับเริ่มค่อยเป็นค่อยไปแล้วเห็นไหมครับมันเขียวขนาดหน้าแล้งนะครับนี่เพราะว่า ถ้ามีน้ำทุกสิ่งทุกอย่างก็รอดนะครับนี่ครับ ความคิดเริ่มเป็นไปได้แล้วครับการทำ เกษตรผสมผสานปลูกพืชนะครับในโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนเรานะครับให้นักเรียนได้ใช้ เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับนี่ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับนี่ เริ่มเป็นไปแล้วครับผมถ้าหากเป็นยังไงระยะเวลาต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ผ่านไป1เดือนผ่านไป1สัปดาห์2สัปดาห์ยังไงนะครับถ้าหากมีอะไรคืบหน้าผมก็จะ มาถ่ายให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สดชื่นมากครับ